ไปล่ะ
ไม่เป็นไร สวยเลย
ขอบคุณค่ะ
ไปนะ โอเค ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พูดถึงวันนี้หน่อยดีมี่
วันนี้นะคะก็ดีใจมาก ๆ ที่ฟ้าใสได้รับเกียรติจากทาง Dreamy Technology Thailand นะคะ ได้เป็นพิธีกรในงานเปิดตัวอย่างเป็นทางการของ Dreamy Home นะคะ Dream for All ค่ะ
หลังจากที่ในเมื่อเราเป็นพิธีกรเรารู้สคริปต์เรารู้ข้อมูลเนาะ แล้วเราแบบว่าเล็งๆแบบผลิตภัณฑ์ไหนไว้ในใจหรือเปล่า
โอ้โห แน่นอนว่าเมื่อสักครู่นี้ก็ได้เห็นตอนที่คุณวินเมธาวินนะ ได้แบบว่าทดลองสัมผัสใช้กับผลิตภัณฑ์ของ Dreamy ก็คือเครื่องดูดฝุ่นนั่นเองดังนั้นนั่นก็น่าจะเป็นสิ่งที่แบบว่ารู้สึกว่ามันอาจจะตอบโจทย์ชีวิตของเรานะปัจจุบันที่อยากจะมีเทคโนโลยีที่เรียกว่าทันสมัยมีนวัตกรรมล้ำๆแต่ว่าใช้แล้วง่ายสะดวกสบายค่ะ
แสดงว่าต้องเล็งไว้หลายตัวแน่เลยอ่ะ
หลายตัวแต่ว่าเมื่อกี้สัมผัสแค่สองไง ก็เลยแบบว่าเห็นการเปรียบเทียบทั้งสองแล้วรู้สึกว่าเออแบบ น่าสนใจน่าสนใจค่ะเมื่อกี้ก็ถามเขาแบบพี่มีให้พิธีกรมาด้วยไหมคะ
แล้วทำไมเราไม่เล่นคาฮูนกับเขาเมื่อกี้
ใช่ แหมพี่มันโกงไงพิธีกรที่มีคำถามและคำตอบอยู่ในมือ ถ้าเกิดเป็นเล่นก็ไม่ได
ไม่รู้ไม่สน
้ <laughs> พี่ได้เล่นด้วยไหมคะ
โอ้โห เล่นค่ะ
<laughs>
ผิดตั้งแต่ข้อแรกเลย
อ๋อโอเค
แล้ว
ค่ะ
ด้วยความที่เราเป็นสาวยุคใหม่เนี่ยค่ะแล้วปกติเรามีวิธีการดูแลใส่ใจความสะอาดในบ้านเรายังไงบ้าง
ค่ะ เอาจริงๆต้องยอมรับว่าณตอนนี้เวลาที่เราเห็นนวัตกรรมของผลิตภัณฑ์ Dreamy อะทำให้เรารู้เลยว่าที่บ้านเราอาจจะยังไม่ได้ทันสมัยกับอุปกรณ์ขนาดนั้น เวลาที่เห็นแม่บ้านมืออาชีพมาใช่ไหมคะนั่นก็คือแบบว่าแทงใจมากเพราะว่านั่นก็คืออุปกรณ์ที่ฟ้าใสมีที่บ้าน ดังนั้นมันอาจจะต้องแบบใช้พลังกายพลังใจนะคะ ในการที่แบบว่าจะแบ่งเวลาแล้วก็มาทำความสะอาด แต่ว่าสำหรับฟ้าใสเองก็นั่นแหละค่ะก็อาจจะใช้เวลานานหน่อยเหนื่อยหน่อย แต่พอเห็นผลิตภัณฑ์ในวันนี้ก็อาจจะ <laughs> อุดหนุน
แป๊บเดียวเองนะ
ใช่แป๊บเดียวมากเมื่อกี้ก็ทึ่งนะคะว่าแบบว่าอย่างที่บอกค่ะคือหลายครั้งเวลาที่เรามีเครื่องดูดฝุ่นนะมันก็จะมีการพัง ไม่ว่าจะเป็นเส้นผมเพราะว่าฟ้าใสก็มีเส้นผมยาวใช่หรือว่าแบบได้ต่างๆ ก็เลยรู้สึกว่าเออแบบอาจจะต้อง up level ของเราในเรื่องของอุปกรณ์การทำความสะอาดค่ะ
ก็งานนี้ถามไม่ได้จบแล้วถามถึงผลงานของฟ้าใสเลยดีกว่ากับซีรีส์ของ
อ่า
บทบาทใหม่
วีติดตามด้วยดีใจมากก็คือซีรีส์ของฟ้าใสนะคะ ก็ pilot เพิ่งออกไปแล้วกับ The Hidden Blood หรือว่าเลือดห้ามรักนะคะ ที่ฟ้าใสเล่นกับน้องเซย่า ใช่แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมีการถ่ายทำเปิดกล้องอย่างเป็นทางการปลายเดือนตุลานี้ค่ะ ก็ตื่นเต้นเพราะว่าตอนนี้ก็ได้บทมา 6 เต็ม 8 แล้วค่ะ
อ่า
แต่เรายังไม่รู้ว่ามันจะจบยังไงใช่ก็เลยลุ้นเหมือนกันใช่
ก็ใกล้แล้ว เอ้ย เหมือนดักทางเลยอะเหมือนรู้ว่าจะถาม
เนี่ยใช่ไหมมาแล้วใช่
เออ งั้นถามก่อนว่าพอแฟนๆเขาได้เห็นเราเลยหน่อยเขาว่ายังไงบ้าง
ก็เป็น feedback ที่ดีมากเลยนะคะบอกว่าอุ๊ยแบบไม่คิดว่าฟ้าใสจะมาแนวนี้ แต่ว่าในขณะเดียวกันอุ๊ยทำไมฟ้าใสมีเคมีที่ดีกับน้องเซย่าก็เลยรู้สึกชื่นใจค่ะว่าแบบเฮ้ยเราทำออกมาแล้วก็หลายคนเขาก็คอยติดตามค่ะ
ทำไมถึงแบบเอ้ยตัดสินใจมารับแนวนี้ กับซีรีส์
เอาจริงๆ คือสำหรับฟ้าใสไม่เคยปิดกั้นอยู่แล้ว เพราะว่าส่วนตัวเราก็อยากจะเป็นนักแสดง แต่ว่าแน่นอนว่าด้วย ส่วนสูง <laughs> อาจจะทำให้เราหาพระเอกค่อนข้างยาก แล้วพอมีคนที่ยื่นโอกาสมาให้บอกว่าฟ้าใสสนใจไหมซีรีส์เรื่องนี้ แน่นอนว่าสิ่งแรกฟ้าใสก็ต้องอ่านบทก่อนว่าเออบทอันนี้เรารู้สึกสนใจไหม แล้วหลังจากนั้นเราก็ถามกันว่าเอ๊ะแล้วเราได้เล่นคู่กับใคร
เออ
ซึ่งวันนั้นนะคะก็คือทางเรียกว่ากองอะค่ะแล้วทางบริษัทเขาก็บอกว่าฟ้าใสจะต้องเข้ามาเพื่อ casting กันว่าเหมาะกับบทนี้ไหมแล้วก็จะเหมาะกับใคร ดังนั้นวันนั้นมันก็เลยมี casting ค่อนข้างหลายคู่ค่ะ กว่าจะมาลงเอยกับน้องเซย่า
อ่ะน้องพอได้เจอน้องเซย่าเป็นยังไงบ้าง
จะบอกว่าจริงๆฟ้าใสเคยเจอกับน้องเซย่าก่อนที่น้องจะไปเรียนที่ต่างประเทศอะค่ะที่อังกฤษ แล้วก็บังเอิญกลับมาแล้วก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าสำหรับเซย่ารู้สึกว่าเป็นคนที่แบบคุยแล้วแบบคลิกอะคือความชอบของเราหลาย ๆ อย่างมันก็แบบคล้ายกันดูหนังหรือว่าจะเป็นแบบอ่านมังงะหรืออะไรก็มีแบบความคล้ายกันไปหมดเลยค่ะ แล้วก็ที่เซอร์ไพรส์มากที่สุดก็คือวันเกิดก็วันเดียวกันตุลาที่ 12 ใช่ค่ะ
แบบนี้เขาเรียกว่าพรหมลิขิตหรือเปล่าใช่ไหมเออ
ใช่ไหม Destiny ไหมอ่ะใช่ก็เลยแบบว่าเฮ้ยแต่ขอไม่บอกปีได้ไหม
โอ๊ยไม่เป็นไรเราเก็บไว้ให้รู้กัน่ให้คุณรู้กันสองคนพอ
ใช ใช่ใช่แต่ว่ารู้สึกว่ามันอาจจะแบบว่าทำมันอาจจะเป็นสิ่งหนึ่งไหมว่าทำให้เรารู้สึกว่าคุยแล้วคลิกกับน้องคนนี้เป็นพิเศษค่ะ
งั้นเล่าถึงบรรยากาศการเวิร์กช็อปให้ฟังหน่อยได้ไหมที่แบบเป็นยังไง
ไม่คือจะบอกว่าในวันแรกค่ะก็คือ เหมือนฟ้าใสเองก็ไม่รู้ว่าน้อง comfortable มากน้อยแค่ไหนเพราะน้องเองก็ไม่เคยมีแฟน แล้วส่วนฟ้าใสเองก็เหมือนแบบว่า ไม่รู้จะเอามือ ตรงไหนบ้าง เพราะว่าเราก็เหมือนแบบก็ไม่ได้ใกล้ชิดใครอ่ะใช่ใช่แล้วขำตรงที่ว่า
ก็วางไม่ถูก
พี่ๆทางค่ายแล้วก็แบบ director ผู้กำกับอะค่ะเขาก็พยายามที่จะแบบบอก brief ว่าเอ๊ะควรจะแบบตรงนี้ตรงนี้อะไรแบบเนี้ยแล้วเราก็เหมือนแบบ งักงักแบบทำไม่เป็นใช่ โดยเฉพาะแบบจูบครั้งแรกก็จะฮามาก เพราะว่าเหมือนแบบว่าเราไม่รู้ว่าจะยังไงใช่ค่ะ แต่ว่าที่ฮาที่สุดก็คือตอนที่ถ่าย pilot อะแล้วน้องจูบฟ้าใสครั้งแรกอะ
เออ
คือจะบอกว่า จะบอกว่าไม่คิดว่าน้องจะสวมบทบาทการเป็นแวมไพร์แบบสุดฤทธิ์ขนาดนั้น เพราะว่าเขากัดฟ้าใสจริง แล้วก็เป็น bruise ตรงเนี้ยแบบ 5 วันเลยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าอุ๊ยน้องอยากให้ฟ้าใสคิดถึงน้องหรือเปล่าอะไรแบบนี้
เฮ้ย
เพราะว่าทิ้งรอยไว้ให้แบบว่า
ก็อาจจะเป็นไปได้
ใช่ไหมใช่ไหม
แสดงว่านี่ขนาดแบบเบื้องหลัง pilot ยังสะดุดยังแบบหาขนาดนี้แล้วว่า
ใช่โหแต่วันนั้นน่าจุกทั้งวัน <laughs> ใช่ เพราะว่า pilot เราถ่ายวันเดียวไงคะ แล้วก็ลุ้นเหมือนกันว่าซีรีส์เรื่องนี้มันจะเป็นยังไงบ้างแต่ต้องให้ทุกคนคอยติดตามค่ะ
ก็คือเราเปิดกล้องเมื่อไหร่
ปลายเดือนตุลาค่ะ ใช่
เรียกว่าแฟนๆจะได้ชมภายในปีนี้ไหม
ไม่ค่ะ จะ on air ปีหน้าต้นปีหน้าค่ะ
โอเคถ้าแฟนๆงั้นให้ฟ้าใสฝากงานนี้แล้วก็ฝากผลงาน
ได้เลยค่ะ ก็อย่าลืมนะคะทุกท่านนะคะที่สนใจอยากจะได้ผลิตภัณฑ์ของ Dreamy สามารถที่จะไปดู Social Media Platform นะคะของ Dreamy Thailand Official ได้ทุกช่องทางเลยค่ะ แล้วก็ฝากผลงานของฟ้าใสด้วยนะคะ ในการเป็นพิธีกรภาษาไทย ภาษาอังกฤษ 2 ภาษา แล้วรวมถึงแน่นอนซีรีส์ของฟ้าใสนะคะ ที่กำลังจะเล่นกับน้องเซย่าเรื่อง The Hidden Blood หรือว่าเลือดห้ามรักนั่นเองค่ะฝากด้วยนะคะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ได้ค่ะ
เรียงกับอันนี้เลยก็ได้ โอเคค่ะ ก็นี่เลยค่ะก็คือเลย โพสท่าได้เลย
อะไรคะ
โพสท่าได้เลยค่ะ
อ๋อ
เราสวยเราจึ้งเราปังค่ะพี่ขอโทรศัพท์ด้านหน้านะคะ เขียนข้างได้เลย ใส่อย่างนี้นะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ